ก็อันนี้เป็นสายเรซินนะคะแม่ค้าจะมาบอกวิธีการตัดต่อสายเองนะคะ อ่าอุปกรณ์นะคะก็จะเป็นหมุดกดซิมนะคะ หรือว่าก้านต่างหูก็ได้นะคะโอเคมาดูตัวสายนะคะ ตัวสายเขาจะมีด้านที่ อันนี้จะเป็นด้านที่ตันนะรูเขาจะตันนะ อ่ะรูเขาจะตันนะคะ ชัดไหมเอ่ย อ่ะรูเขาจะตันนะ อีกด้านหนึ่งรูเขาจะไม่ตันนะคะ เราใช้เข็มหมุดนะคะ กดไปด้านที่รูไม่ตันนะคะ อันนี้คือขั้นตอนการถอดนะคะ ตัดสายนะ กดลงไปนะคะ กดลงไปตรงๆนะคะ หมุดเขาก็จะออกมานะคะ หมุดเขาก็จะออกมานะคะ เห็นไหม นะคะ หมุดเขาก็จะออกมานะคะ โอเค นี่นะคะ คุณลูกค้าต้องการออกกี่ข้อนะคะ กดเหมือนกันเลยนะคะ กด ทำผิดนะ กดตรงๆเหมือนกันนะคะ อ่า นี่นะคะ หมุดเขาก็จะออกมานะคะ นี่หมุด นะคะ อ่า นะคะ นี่เอาออกสองข้อนะ ปึ๊บ อ่า วิธีการเอาใส่นะคะ หมุดเขาจะมีสองด้านใช่ไหม คุณลูกค้าเอาด้านที่ นี่ อ่ะ ด้านที่ไม่มีแฉกนะคะ อ่า เอาด้านที่ไม่มีแฉกนะ กดเข้าไปก่อนนะคะ อันนี้คือการต่อสายนะ เมื่อกี้เราตัดนะ อันนี้เราต่อนะ ด้านที่ไม่มีแฉกนะ กดลงไปก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า ใครอาจจะใช้เข็มหมุดช่วยนิดนึง กดลงไปตรงๆนะคะ อ่า นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สายเขาก็จะสั้นกับเพื่อนแล้วนะคะ สายเขาก็จะสั้นกับเพื่อนแล้วนะคะ